เอาใจคนที่ชื่นชอบการกินปลานะคะ พาไปลิ้มลองเมนูปลาตะเพียนทอด นี่เป็นเมนูสมัยกรุงศรีอยุธยาตามรอยละครดังนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแถมอร่อยมากด้วย มาแล้วคุณผู้ชมน่าทานจังเลย ปลาตะเพียนเนื้อแน่นๆกรอบๆโรยด้วยกระเทียมทอดหอมๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือไม่ก็พริกน้ำปลาแล้วก็ต้องมีข้าวสวยร้อนๆนี่เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยแต่อร่อยตามรอยพระเจ้าท้ายสระสมัยกรุงศรีอยุธยาจากละครดังนั่นเองค่ะวันนี้นะคะอาจารย์รุ่งธรรมศรีวัฒนศิลป์ครูผู้ทรงคุณค่าของกรมอาชีวศึกษาและเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญสอนคณะคหกรรมศาสตร์วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้หยิบมาสาธิตวิธีการทำให้เราได้ชมกันขั้นตอนแรกนะคะเริ่มจากการนำปลาตะเพียนขนาดกลางมาขอดเกล็ดออกล้างให้สะอาดด้วยเกลือและน้ำส้มสายชูเพื่อไม่ให้ปลามีกลิ่นคาวแล้วก็ช่วยให้ก้างปลากรอบด้วยเสร็จแล้วก็ นำมาบั้งถี่ๆเป็นแนวขวางตามตัวจากนั้นก็ไปทอดด้วยไฟระดับปานกลางให้ปลามันกรอบนำขึ้นมาโรยด้วยกระเทียมทอดเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูปลาตะเพียนทอดนี่ตักขึ้นมาน่าทานมากเลยอาจารย์รุ่งธรรมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับข้อมูลนะคะของเมนูปลาตะเพียนทอดนะคะว่าเป็นเมนูโปรดของพระเจ้าท้ายสระ คือพระองค์ท่านนะคะโปรดการตกปลาตะเพียนนำมาเสวยบวกกับได้ไปชิมฝีมือของแม่หญิงพุทธาลในละครพรหมลิขิตและทรงโปรดมากค่ะจึงตั้งกฎห้ามสามัญชนจับปลาตะเพียนมาทำเป็นอาหารผู้ใดฝ่าฝืนจะถูกปรับห้าตำลึงแต่คาดว่าก็คงเป็นกุศโลบายเพื่อไม่ให้ชาวบ้านนะคะไปจับปลาตะเพียนในช่วงวางไข่เพื่อทำให้ปลาตะเพียนเนี่ยลดปริมาณลงนั่นเองนะคะก็นับว่าเป็นกุศโลบายที่ออกกฎมานะคะส่วนเมนูที่โด่งดัง มาจากช่วงนี้ค่ะผ่านฤดูน้ำหลากแล้วนะคะหลายพื้นที่น้ำลดระดับลงทำให้มีปลาตะเพียนชุกชุมสามารถจับได้ง่ายนะคะบวกกับละครดังด้วยนะก็ทำให้เมนูปลาตะเพียนทอดกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งคุณผู้ชมแทบจะตักข้าวสวยน้ำจิ้มซีฟู้ดรอเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ